ถ้าเราบอกช่องไหน
ใช่แล้วใช่แล้วใช่ควรใช่ควร
ครับผมสวัสดีครับช่องชายขวัญ หลอยสี้หรือช่องปลายหน้าโปรดักชั่นบอกให้เอารถมอไซค์ออก
โอ้ย
บอกเดี๋ยวก่อนก่อนสิไทยไปเอามอไซค์ออกก่อน
ไม่มันน่าจะได้หน้าบ้านมันจะ work กว่านะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องติดก็ได้
ลายแน่ตองอะ
ได้
ลาย
สรุปแล้วเราจะเปลี่ยนนางเอกใช่ไหม
อันนี้อันนี้ยายนางเอก
อ๋อยายนางเอกเหรอ
นางเอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ต้องมาจากโอ้ยเนาะเดี๋ยวกลางลมให้
ข้างแรก
เบื้องหลังพี่เบื้องหลัง
อ๋อเบื้อง
เบื้องหลัง
เบื้อง
หลังเหรอ
เบื้องหลัง
หลังอย่างเดียว
อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
นี่นี่เป็นบทอะไรพี่
อ่าเป็นบทมาดู มาดูลูก
อืม
ดูลูกดูเมียหลังจากที่เราออกมาจากเรือนจำแล้วก็มาดูลูกมาดูเมียว่าเขาเป็นอยู่สบายดีไหม
อ๋อ
มีคนดูแลแทนหรือยัง
ก็คิดถึงลูก อ่ามีคนดูแลไหมมีแฟนใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาดูลูกอารมณ์จะเศร้านิดหนึ่ง
โอเค โอเคครับเดี๋ยว
ครับ
ให้เขาเฮ็ดงานกันไปเราไปน้อง เอาเดี๋ยว
หนีแล้วอ่ะดินี่เฮียตั้มหนีลูกพี่แล้ว
หนีมากมันจะกินกล่องของมึงอ่ะ
เออ
กล้องพร้อมแล้วบอกผมเลยนะฮะ
ปุ่นไทยปุ่นเออปุ่นปุ่นไทยเออ
โอ้
กว่าจะได้ฉากแรก
พร้อม
เอ๊ะ
สาม
หิวอ่ะ
สอง
อ้าวเมื่อกี้ไม่ได้กินเขาเหรอ
ยิ้มแบบแย่ๆหน่อยพี่
ก็รั่วครับทีมงาน ทีมงานทีมงาน
บอกมาลองผมเลยครับยังไงอยู่
เอ้าเรามาเติมพลังได้ไงเนี่ย
เติมเติมพี่
โอ้โหเฮียตั้มลงทุนมากเลยครับเฮียตั้มตอนนี้
เราต้อง save save นักแสดงครับ
เออเทพนักแสดง
เดี๋ยวแบบเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา
ยุ่งนะ
ยุ่งยาก
<laughs>
เราต้อง save นิดนึง นี่แหละครับเบื้องหลังก่อนถ่ายของ
save หน่อย
ได้ครับ
ไอ้หลอยสี้เรคคอร์ดเราก็เป็น <laughs> ส่วนมากจะไม่เคยดูแลผู้ชายครับก็จะดูแลประมาณแบบดูแลหีอย่างเดียวครับ
เออ
เดี๋ยวแรกให้เดี๋ยวแรกก่อนดูให้อยู่
<laughs> เป็นคนแรกครับที่ได้ดูแล
ใช่คนแรกนะ
ใช่
ดูดีก็เรา มีแรงพอหี มีแรงว่าหี
ชีวิตนี้ก็เพื่อหีเท่านั้นครับ
เอ้าโอ้ยโคตรเท่อะ
ทำงานทุกบาทนี้เงินนี้เพื่อหี
ไม่ ไม่ชีวิตนี้เพื่อเธอนะชีวิตนี้เพื่อหี
ไม่ได้เพื่อนคนนี้ใช่ป่ะ
หีหีเท่านั้นฉันทำได้
ไงบทมั่งโฮมเอาอีกกันนึง เอาหน่อยไปไปมันไงไม่ดีนะ
ฝ่ายนาโปรดักชั่นครับ หรือฝ่ายนาทินิสานบ้านเฮา <laughs>
กันน้อยร้อยคลิป
นี่คือขวัญน้อยร้อยคลิปว่ะโอ้คือว่ะ
สามสอง action
เฮียตั้มหำตรงกำลังเฮ็ดหยังน้อนี่ โปรดิวเซอร์ถือกล่องล่มยังไงครับ
โอเคไหมครับ อันนี้คือเบื้องหลังครับหัวมันลำบากง่ายกินทำเลย
คือสินัก
มึงสันใหญ่ๆมึงก็ไม่มาถือ
เออ
แม่ดอกข้ามเดี๋ยวหม่อมแม่ด่า
โอ้
หม่อมหม่อมแม่ด่า เขาบอกยกของหนักไม่ได้เดี๋ยวกล้ามขึ้นนะ
<laughs>
แล้วนั่งพื้นไม่ได้นะเดี๋ยวตูดด้าน
เอ็ม วี นี้เฮียลงทุนเต็มที่เลยครับเนี่ย
โอ้เต็มที่ครับเต็มที่นี่ทุ่มทุนสร้าง
เออ เอ็มวีนี้ ลงทุนสร้างนะครับคือถือร่มเองครับ
ครับผม
<laughs> ทุนสร้าง
โอเคนะผมมานะ ได้ไหม
ยืนยืนที่ผม
อ่ะ เก็บแค่นี้ครับ
โอเคหอมปากหอมคอกับพ่อเด้อพี่น้องเอ้ย พระเอกพระเอกเราพระเอกเราไปยืนนี่อย่างนั้น
อารมณ์
ยันอารมณ์บ่มาบ่พระเอก เฮ็ดหยังอะพระเอก บ่บทจริงๆเลยว่ะ โอ้ยสายจวดเฮาสายจวด เอา <laughs> เอาละเอาละเอาดิละพี่น้องเอ้ย